สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับต๋อมในช่อง Little Duck นะคะวันนี้ต๋อมนะครับมี นิทานวรรณคดีนะครับนั่นคือวรรณคดีเรื่องจันทโครบนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับจันทโครบเนี่ยไม่มีประวัติผู้แต่งที่แน่ชัดนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ ครับจันทโครบเนี่ยเป็นเจ้าชายที่อยู่เมืองพาราณสีนะครับเมื่อ วัยรุ่นเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องหาแสวงหาความรู้ร่ำเรียนวิชา ครับวันหนึ่งนะครับเจ้าชายจันทโครบเนี่ยได้เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปร่ำเรียนวิชาก็ได้ไปพบเจอกับพระฤาษีนะครับ พระฤาษีเนี่ยก็ได้สอนวิชาเจ้าชายจันทโครบเนี่ยจนเสร็จสรรพ ก่อนที่จะกลับนะครับพระฤาษีก็ได้มอบ พระอบแก้วนะครับให้กับเจ้าชายจันทโครบ แต่มีคำมั่นสัญญาให้กับเจ้าชายว่าห้ามเปิดพระอบแก้วระหว่างทางโดยเด็ดขาดให้เจ้าเนี่ยนำพระอบเนี่ยไปเปิดในบ้านเมืองของตนเองนะครับแต่เจ้าชายจันทโครบเนี่ยก็มีความดื้อรั้นนะครับความไม่ซื่อสัตย์นะครับก็ได้เปิดพระอบแก้วออกมาก็ได้พบเจอกับนางโมลานะครับแล้วก็ระหว่างทางนะครับนางโมลาก็ได้ปรากฏตัวออกมาเจ้าชายจันทโครบเนี่ยก็ได้พานางโมลาเนี่ยเดินทางไประหว่าง เข้าป่านะครับแต่ระหว่างทางนั้นนะครับก็มีโจรนะครับเข้ามา เห็นนางโมลานะครับก็ได้ มีการต่อสู้ขึ้นนะครับระหว่างโจรป่ากับเจ้าชายจันทโครบนะครับจึงทำให้ เจ้าชายจันทโครบเนี่ยเสียชีวิตนะครับแต่นางโมลาเห็นแล้วนะครับนางโมลาก็รู้สึกเสียใจ ที่ จันทโครบเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับ หลังจากนั้นนะครับนางโมลานะครับก็ได้ ไปอยู่กับโจรป่านะครับส่วนจันทโครบเนี่ยยังไม่ตายนะครับก็ถูกพระอินทร์เนี่ยชุบชีวิตขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่า คู่รักของท่านเนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับส่วน พระอินทร์เนี่ยก็ได้สาปนะครับให้นางโมลาเนี่ยได้เป็นชะนี แต่ส่วนโจรป่านะครับก็ มีอยู่วันหนึ่งก็ได้คิดขึ้นมาว่า ขนาด จันทโครบเนี่ยเป็นผู้มียศมีศักดิ์นางโมลาเนี่ยยังไม่รักเลยสักวันเนี่ยนางโมลาก็ต้องทิ้ง เราไปนะครับโจรป่าก็ได้หนีเข้าป่าส่วนนางโมลาเนี่ยก็ได้ตามหาโจรป่าครับ ครับจันทโครบนะครับก็ได้เดินทางตามที่พระอินทร์ได้บอกนะครับก็ได้ไปเห็นถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งมียักษ์นะครับได้เฝ้าอยู่ถ้ำนั้นจันทโครบก็ได้ ฆ่ายักษ์ตนนั้นนะครับแล้วก็คิดว่าในถ้ำเนี่ยคงมีคู่ครองที่พระอินทร์ได้บอกเอาไว้ครับ แล้วระหว่างทางนะครับจันทโครบได้เดินทางนะครับได้ไปพบหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านางมุจลินจากนั้นนะครับจันทโครบก็ได้อยู่กินกับนาง มุจลินนะครับ จนวันหนึ่งนะครับจันทโครบก็ได้คิดถึงพ่อกับแม่นะครับก็ได้พานางมุจลินเนี่ยกลับบ้านกลับเมืองนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยทั้งสองก็เหนื่อยและอ่อนแรงนะครับนางมุจลินก็ตั้งท้องอ่อนๆก็ได้มีการนอนพัก ใต้ต้นไม้นะครับแต่ทันใดนั้นนะครับก็มีนางยักษ์นะครับก็ได้จับตัวนางมุจลินเนี่ยไปฟาดกับต้นไม้นะครับทั้งที่นางเนี่ยยังมีลูกนะครับท้องอ่อนๆอยู่เลยนะครับ จากนั้นนะครับนางยักษ์เนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นนางมุจลินนะครับแล้วก็เข้าไปนอนกับจันทโครบจากนั้นนะครับจันทโครบก็ไม่รู้ว่าเมียตัวเองเนี่ย ไม่ได้เป็นคนนั้นแต่เป็นยักษ์เนี่ยมา สวมรอยแทนนะครับก็ได้พานางเนี่ยเข้าไปยังวังยังเมืองของตนเองครับ พอตกช่วงตอนกลางคืนนะครับนางยักษ์เนี่ยก็เริ่มหิวก็ได้ออกไปหาอาหารกินได้ไปกินวัวควายของชาวบ้านนะครับซึ่งมีชาวบ้านเนี่ยเห็นก็เลย นำข่าวนะครับไปทูลฟ้องนะครับพระราชาว่ามียักษ์เนี่ยมากินวัวควาย ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ พอนางยักษ์เนี่ยรู้นะครับว่ามีคนเห็นก็ได้นำผ้าที่เปื้อนเลือดเนี่ยไปแอบซ่อนเอาไว้นะครับ แต่ยังไงก็ช่างครับแต่ตอนนั้นอ่ะดึกมาก พอพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจันทโครบเนี่ยได้ไปปลุกนาง มุจลินนะครับที่เป็นตัวปลอมหรือว่าเป็นนางยักษ์เนี่ยได้มา ฟังเรื่องราวคดีต่างๆนะครับแต่นางยักษ์เนี่ยเสแสร้งนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะครับช่วงตอนกลางคืนเนี่ยเพราะเสแสร้งนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะครับช่วงตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าออกไปหากินก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับท่านโหรานะครับก็ได้ขอ วันเกิดของนางมุจลินแต่นางยักษ์เนี่ยไม่รู้ว่านางมุจลินเกิดวันไหนจึงตอบไปผิดนะครับก็ทำให้โหราเนี่ยรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่นางมุจลินตัวจริงนางยักษ์ก็เลยทำท่าทางสีหน้าไม่พอใจจึงแปลงกายเป็นนางยักษ์แล้วจันทโครบเนี่ยก็เห็นว่านี่ไม่ใช่เป็นเมียตัวเองเป็นนางยักษ์ก็ได้ฆ่านางยักษ์ตายนะครับ ส่วนจันทโครบเนี่ยก็ได้ออกตามหามุจลินตัวจริงนะครับแล้วก็ได้พบเจอกันนะครับนางมุจลินก็ได้คลอดบุตรนะครับชื่อว่าจันวงนะครับทั้งสามก็ได้อยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องจันทโครบ สนุกกันไหมครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Little Duck ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ